วัดแจ้งข่าวด่วน ลุ้น 20 กรกฎาคม ประกาศตารางโอนเงินเยียวยากลุ่มมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 รับเงินสูงสุด 5,000 บาทค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปดีมีประโยชน์จากคุณอนุวัฒน์ก็อยากจะขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ
ถามเรื่องของมาตรการเยียวยาขออธิบายเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มที่สบายใจหน่อยก็คือมาตรา 33 ที่อยู่ในระบบก่อน 28 มิถุนายนนะครับ แล้วก็เป็น 9 กลุ่มกิจการที่ทางครม.อนุมัติไปนะครับ ที่สำคัญคือเพิ่มอีก 3 จังหวัด พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี และฉะเชิงเทรารวมแล้ว 13 จังหวัด ที่จะได้รับการเยียวยาเพิ่มเติมนะครับ มาตรา 33 ใน 9 กิจการนี้นะครับ ที่ครม.อนุมัติที่จะให้เยียวยาไปแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับเงินนะครับ ถ้าชื่อท่านอยู่ในระบบอยู่แล้วท่านสบายใจได้นะครับ เงินโอนเมื่อไหร่นะครับ ก็พรุ่งนี้เข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะหลัง 23 กรกฎาคมเป็นการทยอยโอนนะครับ นี่คือกลุ่มแรกสำหรับมาตรา 33 ไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่กลุ่มที่เป็นปัญหาคือมาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับ ที่ประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยทำรูปแบบไว้หลายรูปแบบ เพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้นะครับ เนื่องจากว่ามาตรา 39 กับมาตรา 40 เนี่ยปัญหาสำคัญก็คือว่าจะยึดตามแบบไหนนะครับ บางคนเนี่ยทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด แต่มาทำงานในพื้นที่สีแดง 13 จังหวัด จะนับยังไง จะตรวจสอบและเช็คยังไง ถูกไหมครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอที่ประชุมครม.พรุ่งนี้ว่าจะเยียวยาจะเคาะจะใช้รูปแบบไหนนะครับ ถึงจะบอกได้ว่า 39 กับ 40 เนี่ยใครจะได้หรือไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเช็คกับอะไรได้นะครับ ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ครับ ซึ่งมาตรา 33 เนี่ยย้ำว่าได้เงิน 2,500 บาทนะครับ โอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน เข้าไปแก้ไขในแอปพลิเคชันของธนาคารนั้นๆได้นะครับ ส่วนมาตรา 39 กับ 40 เนี่ยได้เงินเยียวยา 5,000 บาท วิธีการพร้อมเพย์เหมือนกันครับ แต่เงินก็จะโอนอีกก้อนหนึ่งหลังจาก 33 ไปแล้วนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มผู้ประกอบการนะครับที่ไปลงทะเบียนเข้ามาตรา 33 ระหว่าง 29 มิถุนายนถึง 30 กรกฎาคมนะครับ พอท่านไปลงทะเบียนเข้ามาตรา 33 แล้วนะครับ จะอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ เพื่อจะให้เงินเยียวยาในฐานะท่านเป็นผู้ประกอบการนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ลูกจ้างของท่านถ้าขึ้นในมาตรา 33 ก็จะได้ด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วกลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการทยอยโอนเงินเป็นก้อนสุดท้ายครับ เดี๋ยวสรุปแล้วนะฮะพรุ่งนี้ครม.ผมมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยใช้รูปแบบตุ๊กตาตัวไหนนะครับ